สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ช่อง YouTube นะครับศีขรภูมิทีวีนะครับวันนี้นะครับเรา มาที่ สำนักทิพสถานปู่เทพนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาติดตามคณะทัวร์นะครับ คณะทัวร์มาจากโคราชนะครับท่านผู้ชมนะครับ คณะทัวร์ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วเนาะ ตอนนี้เพิ่นเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ปฏิภาท่านผู้ชมนะครับขอไปติดตามนะครับเราจะมีแนวทางดีๆเนาะให้กับ FC ทางบ้านนะครับผม นะครับอันนี้มาถึงบริเวณ ที่สถานนะครับสำนักปู่เทพแล้วนะครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่รถไปการไปรับคุณเดิมไม่ได้เด้
<laughs> ทิพสถานแห่งนี้นะครับเป็นสำนัก สถานธรรมของปู่เทพนะครับ นักบุญนะครับท่านผู้ชมนะครับปู่เทพนี่จะเป็นคนที่ รักษา โรคเส้นเอ็นยึดนะครับอัมพฤกษ์อัมพาตเด้อพี่น้องนะครับผม อยู่ที่ห้วยทับทันนะครับ อันนี้คือที่สถานนะครับที่สถานปู่เทพนะครับ อันนี้คือคณะทัวร์นะครับคณะทัวร์ที่เดินทางมาจากโคราชนะครับท่านผู้ชมนะครับผม เดินทางมาจากโคราชนะครับตอนนี้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงแล้วเนาะ
เขามาทางลัดตัว
นะครับ อันนี้คือปู่เทพนะครับปู่เทพนะครับไปรับคณะทัวร์นะครับมันไปรับคณะทัวร์ออกมาจาก ปากทางนะครับท่านผู้ชมนะครับผม โอ้ยนะ ก็มีคนเฒ่าคนแก่นะครับที่เดินเหินเดินอากาศยากแน่ออกตอนออกก็จังค่อย
มาเจออีก
นั่งรถปิกอัพออกไปเนาะ
ดู FC
ครับผม
ไม่ไหว
โอ้
ต้องคลานมาต้องเดินมาด้วยความเจ็บความปวดความทรมาน
<laughs>
ผมว่าแต่ไกล
ไกลเพราะ
นะครับผม
ๆเดินไปเดี๋ยวน้ำสองแพ็ค
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
แพ้
โอ้ <laughs> ครับครับกินแล้วครับกินแล้ว มาหอดก่อนมาหอดก่อนกินก่อน <laughs> ครับนี่นะ
อากาศมันร้อนก็ทนเอาก่อนเด้อ
นะครับสาธุสาธุนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือคณะทัวร์มาจากโคราชนะครับเราติดตามมาถึงที่สถานนะครับ สำนักปฏิบัติธรรมปู่เทพเลยนะครับอยู่ที่ห้วยทับทันเนาะอยู่ที่ห้วยทับทันตอนนี้คณะทัวร์กำลัง รับประทานอาหารอยู่นะครับอันนี้คือแนวทางเลย นี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือแนวทางของ อ่างน้ำมนต์ลมหวนของปู่เทพนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเหมือนกัน
ฝากช่องปู่เทพนักบุญด้วยนะครับ
ครับผมสาธุสาธุครับ นะครับผม
กินข้าวให้อิ่มนะครับคุณยาย
หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผม กำลังทานข้าวกันนะครับรออีกสักครู่เนาะเราจะไปดูตัวเลขกันนะครับ โอ้ยมีพระนำทัพท่านผู้ชม
ยายไม่มาหาปู่เทพบอก วันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ยายเพิ่งเคยมา
เยอะมากเลยนะครับ
เป็นวันแรกเลยใช่ไหม เดี๋ยวปู่จะจดบัตรให้มีปากกาแล้ว
นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ มันจะมีเลขลอยอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันที่อ่างน้ำมนต์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ปู่เทพก็จะเอาโชคจากตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผม เอารอสักครู่เนาะรอสักครู่นะครับอยู่กันปันดนๆเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผม ตอนนี้พี่น้องกำลังนั่งกินข้าวอยู่เนาะรอให้กินข้าวเสร็จก่อนเนาะ นะครับผม
นั่งสักพักนะครับ
ลุงก็กระตดไป
ไม่ใหญ่เหงื่อไอนี่นะ
ขอให้เกิดมาสุขภาพแข็งแรงเป็นชายก็ได้เป็นหญิงก็ได้ขอให้เป็นคนดีเด้อ
น้ำฉันนี่ที่น้ำ
น้ำฉันนี่แหละฟังนี่
ฉันอยู่ไหนเนาะ
คุณ คนละเสาจำเสาพี่ดิเก
น้ำฉันนะ
ก็นู่นนะเสานู่นน่ะเดี๋ยวจีกินนี่
เรามาวันนี้โดน
ตีตะหมานก็ได้แล้วเนาะ
เอาถือน้ำไว้หน่อย
ตีประมาณก็เป็นมีแต่
โอเคอย่าเพิ่งเปิดนะ เอาแตะนี่ให้ด้วยแตะสายสิญจน์ด้วย ถึกใจถึกใจ ห่อนคักบ่ ลมไม่เข้าเลย
นิดนึงนิดนึง
ไปเนาะสิใจดีเนาะซื้อพัดลมให้เนาะ อ้าว
ให้ได้ทุกคนทุกคนค่ะ
ใจดี
ให้ได้ทุกคนทุกคนค่ะ
ต้อนรับแล้วเสียงคึมข้ามคึมข้าม อ้าวเงียบแล้วพูดตามผม
เงียบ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 พูดตาม
ครับสวัสดีครับกินข้าวอิ่มแล้วเนาะหัวหน้าใหญ่พาทีมงาน ไหว้หลวงปู่เทพก่อนพูดตามผมเนาะ หนึ่งอันดับแรกผมจะพาขอขมากรรม กรรมที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่เราเป็นมนุษย์มาบางครั้งคนเรายังไม่ได้ขอขมากรรมเหมือนศาลตัดสินอุทธรณ์นี่แหละเนาะ โอเคเดี๋ยวจะพาขอขมากรรมพูดตามเด้อ
ยังไม่คล่องเลย
อ้าว
ไม่ได้
พิเศษพิเศษเด้
<laughs>
พิเศษ
พิเศษบ่ให้บ่ได้เด้เดี๋ยวผมพาคนมาหาปู่เทพได้
เอาบ่เอาบ่ บ่ได้บ่ เอานำนะ
ให้ถึงวันนี้ก่อนสิพากัน
นั่งตามสบายเด้อ
ซื้อพัดลมมาถวาย
ซื้อพัดลมมาถวาย
สาธุสาธุพูดตามผมเด้อพูดตามผมเด้อ
อีหลี ไม่ได้เว้า
ขออัญเชิญเทวามหาราช ณพื้นดินณอากาศทุกสถาน โปรดมาเป็นสักขีเป็นพยาน ประกอบการสร้างความดีบัดนี้เทิน ไหว้พระก่อนอิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ข่าวนี้น้อมใจไปเด้อวันทามิพุทธัง สัพพเมโทสัง ขมาทะเมพันเต วันทามิธัมมัง สัพพเมโทสัง ขมาทะเมพันเต วันทามิสังฆัง สัพพเมโทสัง ขมาทะเมพันเต กรรมใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้ว ล่วงเกินแก่ผู้ใด ไม่ว่าจะเป็น ทั้งในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ก็ขอให้เขาเหล่านั้น จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย แม้แต่กรรมใด ที่ใครๆอมน้ำบ่อแก้ว ไหลหลังลงมา 3,000 คน กินบ่มีบก 6,000 คน กินบ่มีเสียง กินอิ่มแล้ว น้ำบ่อแก้ว ก็ไหลหลังลงมา ความอุอา มูมามูนมา สัพพาวินาสันตุ โอมทุเล สวาหายะ ข้าแด่ คุณแม่นำทั้งหาทั้งหลาย จงมาคำมาคูณ ดลบันดาล ทรัพย์สินเงินทอง ความสุขความหุ่งเฮือง ความเจริญ มาให้ข้าพระพุทธเจ้า ด้วยเถิด สาธุ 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 ปล่อยเตียนเมียนบ้านเด้ออ่อนแรงอ่อนมืออ่อนแต่เมียจะเงินคนเมียเด้ออ้าว
น้ำมนต์ขยับเข้ามาขยับเข้ามา เดี๋ยวปู่จะรดน้ำมนต์ขยับมา
เอาสายสิญจน์ออกมา
ก้มลงก้มลง
เอาขอดสายสิญจน์เด้อ
เอาน้ำไปลินก่อนแล้วค่อยขึ้นออกมาเนาะ
เอาน้ำไปลิ้นใส่ต้นไม้เด้อน้ำเนี่ยไปลิ้นใส่ต้นไม้แล้วก็
ครับน้ำในขวดนี่แหละ
น้ำในขวดนี่แหละที่ถือน่ะ ไปรดต้นไม้แล้วก็มา ยายไม่ต้องเราปล่อยเขาเลยปล่อยเขาเลยเดี๋ยวจับไปปล่อยได้ใส่สิญจน์เลยใครมีน้ำในขวดเราไปลิ้นใส่ต้นไม้เลยแล้วก็มานั่ง
เราพร้อมใจกันเป็น 50-60 น้ำตัวนี้ย่อมไปถึงเงินเก่าเราที่ตั้งแต่อดีตชาติ เฮาสิได้เงินใหม่มาใส่ในสร้างนี้เด้อ
สาธุสาธุสาธุเด้อ
กุญแจดอกนี้เป็นดอกสำคัญที่สุดในการหลั่งน้ำอโหสิกรรมเด้อ นะครับเป็นการหลั่งน้ำอโหสิกรรมพิธีนี้มีที่เดียวที่นี่นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ผมพาพี่น้อง คน ผู้หญิงกี่คน
ผู้ชาย6 คน
ผู้ชาย6 คนใช่ไหมรวมกับโซเฟอร์ด้วยไหม ผู้หญิงกี่คน
ผู้หญิง40 คน
เหรอ เลขมันตัวได้บาทนี่นะครับมันตรงกันกับเลขปู่เทพตัวนี้ไหม
เอาตัวเก่าบ่ ตัวเก่า
สี่สี่ เอา
ตรงกันไหมนะครับ
เทพให้เด้อ
ตรงน้อย
ตรงไหม
เทพให้เลขกันเด้อเนี่ย
ตรง
ผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คนและตรงกันไหมกลับหัวก็ได้ นะครับ
เอา ใครจะแลกก็ได้ เอาทัวร์ได้ใครถ่ายทัวร์
นะครับ ก็อย่าเล่นมาก บอกให้เพื่อเป็นแนวทางเด้อ
นะครับอันนี้คือแนวทางของปู่เทพเด้อนะครับผม
บอกให้เป็นแนวทางบางครั้งอาจจะมีผู้ใจบุญก็ได้ อาจจะถูกป้าศีขรภูมิทีวีครับ
โอเคดูชัดๆนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
ครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับ491 912 49 92
ดูชัดๆเลยนะครับ
FC ปู่เทพนักบุญครับ
44 เนาะ 71นะครับ6ตัวก็404912เด้อท่านผู้ชมนะครับแคปไว้เลยนะครับ นะครับผม
ใครจะไหวถวายไม่ทันถวายมา
ขอบคุณหลายๆนะครับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมและสดอยู่ในขณะนี้เด้อนะครับผมเราก็ได้แนวทางของปู่เทพไปแล้วนะครับ
วันนี้เสร็จจากนี้แล้วใครเคยเห็นวัดปราสาทพันปี
แล้วก็ สายบุญนะครับทัวร์มาจาก
พันปีเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวดูใครเหยียบก่อน
หนองบุญมากนะครับท่านผู้ชมนะครับขอให้
ครับ ปราสาทพันปี
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
แล้วมีแม่ตะเคียนอยู่ตรงนั้นวันนั้นผมไม่ได้พาไป
ก็ขอให้ โชคดีในวันที่ 1 ตุลาคมเนาะสำหรับคลิปนี้เราขอ
ว่ามันจะตรงกันไหม นาถ้าตรงแล้วทุ่มเลยนะ
ลงในสดแต่เพียงเท่านี้เนาะให้พี่น้องโชคดีเด้อนะครับผมคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีนะครับ